สำหรับทิศทางราคาทองคำในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าภาพการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งอาจจะมีแนวโน้มบรรลุข้อตกลงในเบื้องต้นนะครับทำให้ตลาดคลายความกังวลต่อภาพสถานการณ์สงครามการค้าที่จะรุนแรงและบานปลายจนส่งผลกระทบต่อการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงและอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโลกนะครับให้มีภาพของการบรรเทาเบาบางหรือผ่อนคลายลง สัญญาณดังกล่าวหรือท่าทีดังกล่าวเนี่ยทำให้สินทรัพย์เสี่ยงได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นและนักลงทุนเนี่ยลดการถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลงนะครับทั้งนี้จีนแสดงท่าทีผ่อนคลายนะครับต่อการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐโดยการเสนอในส่วนของการส่งออกแร่หายากหรือว่า rare earth นะครับ ให้กับสหรัฐและก็กลุ่มสหภาพยุโรปท่าทีดังกล่าวครับเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่สะท้อนให้เห็นว่าจีนเองมีความจริงใจในการเจรจาสงครามการค้าในรอบนี้และพยายามมีท่าทีเป็นมิตรและผ่อนคลายต่อการเจรจาครับแม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่าการเจรจาการค้าที่กรุงลอนดอนในสัปดาห์นี้นะครับจะไม่สามารถบรรลุข้อตกลงการค้าแบบเบ็ดเสร็จได้หรือยุติสงครามการค้าได้นะครับแต่นักลงทุนเนี่ยก็มีการประเมินครับว่าน่าจะเห็นความคืบหน้าในการเจรจาการค้าและท่าทีหรือภาพของสงครามการค้าอาจจะบรรเทาเบาบางหรือผ่อนคลายลงไปนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยกดดันให้ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลงนะครับแต่การที่นักลงทุนเชื่อว่าการเจรจาการค้ารอบนี้อาจจะไม่สามารถยุติสงครามการค้าในระยะถัดๆไปได้เนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงไม่ได้ลึกนักนะครับพอราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาก็น่าจะมีแรงเข้ามาช้อนซื้อเก็งกำไรทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับประกอบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีการออกมากล่าวว่าการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนไม่ได้เป็นไปอย่างง่ายดายนะครับและเขาเองเนี่ยก็จะมีการพยายามตกลงหรือเจรจาให้ได้ดีที่สุดนะครับท่าทีดังกล่าวแม้ว่าจะเป็นท่าทีที่บอกถึงความยากลำบากในการเจรจาการค้าแต่ทรัมป์เองก็ไม่ได้มีการออกมาส่งสัญญาณหรือแสดงท่าทีใดๆนะครับที่บอกว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยหรือออกมาเหวี่ยงวีนหรือแสดงท่าทีไม่พอใจ ท่าทีดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยหรือเป็นท่าทีตัวหนึ่งนะครับที่สะท้อนให้เห็นครับว่าสหรัฐกับจีนที่กำลังเจรจากันอยู่กำลังดำเนินไปแต่อาจจะไม่ได้มีการเจรจาที่สหรัฐได้ประโยชน์มากนักและก็จีนอาจจะไม่ได้ประโยชน์มากนักคิดว่าน่าจะเป็นการต่อรองกันในเรื่องของผลประโยชน์ซะมากกว่านะครับภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นท่าทีหรือเป็นปัจจัยอย่างน้อยๆก็เห็นภาพของสงครามการค้าที่ไม่ได้มีสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นหรือมีมาตรการตอบโต้ทางด้านภาษีที่มีการขยับกำแพงภาษีเพิ่มสูงขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าสถานการณ์สงครามการค้าจะมีภาพของการคลี่คลายแต่สิ่งที่เราเห็นครับก็คือการปรับสมดุลการค้าระบบเศรษฐกิจโลกนะครับทั้งนี้เนี่ยหลายฝ่ายทั้งนี้นะครับหลายประเทศมีการปรับสมดุลการค้าขายกับสหรัฐหลังจากถูกตั้งกำแพงภาษีโดยเฉพาะจีนเองเนี่ยก็มีการปรับรูปแบบการค้ากับสหรัฐนะครับสิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนครับในเดือนพฤษภาคมพบว่าการส่งออกสินค้าจากจีนไปยังสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงถึง สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเป็นการลดลงเมื่อเทียบจากปีที่ผ่านมาค่อนข้างมากและก็เป็นการร่วงลงรุนแรงที่สุดในรอบห้าปีนะครับตั้งแต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีการระบาดรุนแรงในเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันยี่สิบ นะครับภาพดังกล่าวสะท้อนให้เห็นนะครับว่าจีนเองก็มีการปรับรูปแบบการค้ากับสหรัฐและก็มีการส่งสินค้าและก็พึ่งพาสหรัฐน้อยลงนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าจีนอาจจะมีการทำการค้ากับสหรัฐซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดของโลกลดลงนะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้มีการประเมินหรือมีการคาดการณ์ครับว่าหลายๆประเทศก็อาจจะมีการปรับรูปแบบสมดุลการค้ากับสหรัฐนะครับซึ่งสัญญาณดังกล่าวเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่เรามองว่าเป็นปัจจัยบวกกับทองคำนะครับเพราะหากประเทศต่างๆเนี่ยเปลี่ยนตลาดไม่ค้าขายกับสหรัฐแล้วไปค้าขายกันเองในภูมิภาคนะครับหรือเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายไปค้าขายกับกลุ่มสหภาพยุโรป ภาพโดยรวมของเศรษฐกิจสหรัฐเองก็อาจจะเผชิญกับภาพเศรษฐกิจถดถอยหรือเศรษฐกิจย่ำแย่ในอนาคตนะครับทางนี้เนี่ยเราเห็นได้จากข้อมูลของจีนที่เป็นการค้าขายกับสหรัฐในเดือนพฤษภาคมนะครับพบว่าจีนมีการส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐหากเทียบเป็นรายเดือนเนี่ยเอ่อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงเอ่อประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเนี่ยลดลง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์หรือมีการประเมินเอาไว้นะครับดังนั้นเนี่ยธุรกรรมไม่ว่าจะเป็นการส่งออกหรือการนำเข้าที่ลดลงก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าจีนเองก็เปลี่ยนระบบเศรษฐกิจโลกแล้วก็เปลี่ยนคู่ค้ากับสหรัฐไปเป็นกลุ่มประเทศอื่นๆแทนนะครับสัญญาณดังกล่าวถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนสมดุลเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกในอนาคตแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะกลางระยะยาวรวมทั้งสถานการณ์ดอลลาร์ devaluation หรือดอลลาร์อาจจะถูกลดความน่าสนใจลงในระยะกลางระยะยาวนะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่คอยพยุงทองคำหรือหนุนทองคำในระยะกลางและก็ระยะยาวเอาไว้ครับ อย่างไรก็ตามในช่วงนี้นะครับกว่าจะทราบผลการเจรจาการค้ามีการประเมินว่าน่าจะทราบผลในวันศุกร์ที่สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับซึ่งยังเหลืออีกหลายวันทำการดังนั้นเนี่ยภาพการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอาจจะมีภาพหรือมีลักษณะของการเคลื่อนไหวที่เป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบครับเนื่องจากสถานการณ์การเจรจาสงครามการค้าเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำนะครับ วาย แอล จี จึงมีการประเมินครับว่าหากราคาทองคำมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาไม่ผ่านแนวต้านในโซนระดับ สามพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับแนะนำแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับขณะที่ราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงไปอาจใช้โซนแนวรับ สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนในการเข้าซื้อคืนนะครับโดยการเข้าซื้อเนี่ยอาจจะต้องเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นจากการขยับหรือการดีดตัวขึ้นในช่วงสั้นของราคาเท่านั้นครับเพราะว่าประเด็นการเจรจาสงครามการค้าเนี่ยยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้ ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนะครับสำหรับราคาทองไทยนะครับอาจจับตาดูสถานการณ์การเมืองภายในประเทศ เพื่อใช้ชี้นำทิศทางค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจครับตอนนี้เนี่ยมีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรีหรือการปรับครม.ที่หนาหูมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่พรรคเพื่อไทยต้องการกระทรวงมหาดไทยมาไว้ในการกำกับดูแลหรือว่าอาจจะเป็นสสนะครับมีการยื่นขอปรับคณะรัฐมนตรีหรือขอปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นกระแสที่นักลงทุนกำลังจับตาดูนะครับว่าการปรับครม.ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการปรับเล็กหรือปรับใหญ่เพราะหากมีการปรับคณะรัฐมนตรีบางส่วนหรือไม่ได้มากนักนะครับก็จะส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลคุณแพทองธารนะครับอาจจะมีเสถียรภาพมั่นคงเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นการปรับครม.ชุดใหญ่นะครับ และก็มีการเกลี่ยคณะรัฐมนตรีหรือเกลี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆไปยังพรรคต่างๆไม่ลงตัวเนี่ยปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลสั่นคลอนได้นะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ตลาดกำลังจับตาครับเพราะว่าหากเกิดความเสี่ยงต่อเสถียรภาพของรัฐบาลอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทอาจจะมีสัญญาณของการกลับไปอ่อนค่าในช่วงสั้นได้เหมือนกันครับ วาย แอล จี ประเมินกรอบทองไทยนะครับประเมินแนวต้านหรือเป็นโซนขาย ห้า หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองครับ และก็โซนแนวรับหรือโซนเข้าซื้อเนี่ยอยู่ในโซนระดับ ห้าหมื่นเก้าร้อย ห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ ถ้าราคาไม่หลุดก็ยังใช้โซนแนวรับระดับดังกล่าว เข้าซื้อเล่นสั้น หวังทำกำไรระยะสั้นจากการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของราคาครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับปัจจัยพื้นฐานหรือตัวเลขเศรษฐกิจที่อยากจะให้จับตานะครับ ในช่วงนี้นะครับจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งอังกฤษและก็ฝั่งยุโรปที่อาจจะส่งผลต่อราคาทองคำนะครับ โดยวันอังคารเนี่ยจะมีจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำเดือนพฤษภาคมในฝั่งอังกฤษนะครับ ดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนประจำเดือนมิถุนายนในฝั่งยุโรปนะครับ แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นทางธุรกิจขนาดเล็กของฝั่งสหรัฐนะครับ แต่ไฮไลท์จะอยู่ในวันพุธนะครับ ก็คือถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางยุโรปคุณคริสตินลากาดนะครับ แล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานหรือ Core พี ซี อี ประจำเดือนพฤษภาคม โดยตัวเลข Core พี ซี อี เนี่ยเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญ และก็เป็นตัวเลขเงินเฟ้อชุดสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะมีการประชุมนโยบายการเงินในสัปดาห์หน้านะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยจะส่งผลต่อการคาดการณ์แนวโน้ม การปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงครึ่งปีหลัง ของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยทั้งหมดปีนี้เนี่ยกี่ครั้งกันแน่นะครับ รวมทั้งการประมูลพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐอายุ สิบ ปีครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนักลงทุนไม่ค่อยให้ความสนใจในการเข้าไปประมูลพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐนะครับ จนทำให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยที่เสนอในการประมูลเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะครับ จนเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวทองคำดังนั้นหากบอนด์ยิลด์ในตลาดพันธบัตร มีสัญญาณของการขยับหรือมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันทองคำในช่วงสั้นได้เหมือนกันครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะอาศัยการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจ และก็การประมูลพันธบัตรรัฐบาลกลางสหรัฐนะครับ เป็นปัจจัยในส่วนของการจับจังหวะการลงทุนทองคำในช่วงนี้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อยากจะซื้อขายทองคำเช็คราคาซื้อขายทองคำกับ วาย แอล จี ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับ วาย แอล จี Bullion International เนี่ยซื้อขายทั้งทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อขายแบบราคาเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ